นี่หัดคุยกับผู้ชายมีแฟนแล้วเหรอ แก่แดดจริงๆเลย แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ตั้งใจเรียนแม่ส่งให้ไปเรียน ไม่ใช่มานั่งคุยกับผู้ชายแบบนี้ถ้าไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเรียนออกมาทำงานเลย แม่จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาบ่นแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาส่งแกเรียนหนังสืออีก แม่สังเกตเห็นนะว่าช่วงนี้หนูเริ่มคุยกับเพื่อนผู้ชายคนนี้เป็นพิเศษเข้าใจนะว่าการที่เราเริ่มชอบใครสักคนน่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาของวัยนี้เลย แม่เองก็เคยผ่านช่วงเวลานี้มาก่อนแม่อยากให้หนูรู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบสำคัญของชีวิตเลย การเรียนยังไงก็เป็นสิ่งที่หนูควรให้ความสำคัญมากที่สุด และอยากให้หนู balance ทุกอย่างให้ดี รู้จักจัดการเวลาให้ดี เพื่อให้ตัวเองยังพัฒนา แล้วก็มีอนาคตที่ดีนะลูก อีกอย่างหนึ่งคนที่หนูควรเลือกคุยด้วย ก็ควรจะเป็นคนที่ให้เกียรติและทำให้หนูเป็นตัวของตัวเองได้อย่างสบายใจนะ อย่าลืมนะว่าหนูเป็นคนที่มีคุณค่า และก็อยากให้หนูรู้ว่าถ้ามีอะไรที่ไม่สบายใจ อยากจะเล่าอยากจะปรึกษาในเรื่องของความสัมพันธ์ หนูเล่าให้แม่ฟังได้ทุกเรื่องเลย แม่พร้อมให้คำปรึกษาหนูเสมอ แม่รักหนูนะลูก